Chapter Knight of Blood เหล่าผู้ที่สืบสายเลือดมาจากแซงกีเนียสเหล่านี้นั้นในอดีตในระหว่างการเดินทางเนื่องจากความโกรธต่อศัตรูแห่งมนุษยชาติอันท่วมท้นทำให้พวกเขานั้นไม่สามารถต้านทานผลกระทบของคำสาปได้พวกเขาได้ทำการดูดเลือดของผู้บริสุทธิ์โดยตรงเพื่อตอบสนองความปรารถนาของตนเองโดยทาง Knight of Blood นั้นเชื่อว่ามนุษย์ธรรมดาเหล่านี้นั้นเปรียบเสมือนกับวัวควายที่ทางจักรวรรดินั้นเลี้ยงเอาไว้และทาง Space Marine นั้นก็เปรียบเสมือนกับผู้ดูแลปศุสัตว์เหล่านี้และเมื่อ Space Marine ทาง Knight of Blood นั้นเข้าสู่คำสาปจะฉีกกระชากมนุษย์ธรรมดาที่อยู่ใกล้โดยไม่ลังเลทำการดื่มเลือดของพวกเขาอย่างเมามันและนี่เป็นธรรมเนียมที่ทางแซงกีเนียสเองได้พยายามอย่างยิ่งยวดเมื่อ 10,000 ปีก่อนเพื่อที่จะกำจัดมันออกจากกองทัพของเขาแต่ว่ามันเป็นคำสาปที่ได้ถูกฝังเอาไว้ในยีนและกลับได้ตื่นขึ้นมาในวันนี้และพอสถานการณ์ที่สร้างความสูญเสียหายอย่างหนักให้แก่ฝ่ายรบเดียวกันนี่เองก็ปรากฏให้เห็นอย่างต่อเนื่องในศตวรรษที่ 41 ทำให้ทาง Knight of Blood นั้นได้ถูกรัฐบาลเทอร่ากำหนดให้กลายเป็น chapter ผู้ทรยศแต่กระนั้นเองพวกเขานั้นก็ยังคงรักษาความภักดีต่อบัลลังก์ทองคำพวกเขานั้นมันจะไปช่วยเหลือกองกำลังจักรวรรดิต่างๆในสนามรบโดยที่ไม่ได้รับเชิญเพื่อเอาชนะศัตรูแห่งมวลมนุษยชาติและแน่นอนว่าในช่วงเวลานั้นพันธมิตรที่เป็นมนุษย์ธรรมดาบางคนก็โชคร้ายและกลายเป็นเครื่องสังเวยให้แก่เหล่าอัศวินโลหิตเหล่านี้แต่ในสายตาของพวกเขาแล้วนี่เป็นการสูญเสียเพียงเล็กน้อยเพื่อความอยู่รอดของจักรวรรดิมนุษย์เท่านั้นโดยในการต่อสู้แล้วเหล่า Knight of Blood นั้นจะทำการโจมตีระยะประชิดอย่างดุเดือดสังหารศัตรูอย่างป่าเถื่อนและโหดร้ายซึ่งหลายคนนั้นก็ได้รังเกียจเหล่านักรบที่บ้าคลั่งเหล่านี้